ไม่งั้นนะครับ คนทั่วไปเล่นยังไงนะครับ เบรกปุ๊บเข้าเลยเห็นไหมครับ เบรกปุ๊บเข้าเลยก็จะโดนไปนะครับ บางคนเล่นข้างล่างด้วยไม่มี filter trend ก็ไหมครับ ไอ้แท่งเทียนลงมาปิดต่ำกว่าก็อะไรครับ เปิด sell เลย สวนอีก เห็นปะตรงช่วง sideway นะครับ คนที่ไม่ได้ดูคลิปนี้เจ๊งแน่นอน ผมมั่นใจ เทรดเดอร์หลายคนเคยใช้ Bollinger Bands ก็จะใช้ในเรื่องของการชน band บน band กลางหรือ band ล่าง แล้วรอการกลับตัว แต่จริงๆแล้ว Bollinger Bands มีวิธีที่แม่นยำและชัดเจนมากกว่านั้นเยอะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเอามารวมกับ EMA สองร้อย เพื่อทำการคัดกรองเทรนด์และรอเพียงสัญญาณซ้ำง่ายๆ เท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถสร้างจังหวะการเทรดที่แม่นยำและชัดเจนได้มากยิ่งขึ้น ผมได้เอาวิธีนี้ไปทำการทดสอบย้อนหลังบนกราฟของทองคำ Time Frame สิบห้า นาที ในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคม เพียงแค่ สอง เดือนสั้นๆนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ผลที่ได้นั้นน่าสนใจมากๆนะครับ สามารถทำกำไรได้ถึง สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการเทรดเพียงแค่ ห้าสิบ ไม้เท่านั้น เหมือนเดิมคือเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้เชื่อในสถิติ เดี๋ยวเราลองไปดูสถิติการทดสอบจริงบนกราฟของ Tickmill Broker กันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรด และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะไม่พลาดคลิปหน้านะครับ และถ้าใครสนใจเทคนิคฟรีนะครับสามารถแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code Sharingtrades School ที่หน้าจอณตอนนี้ได้เลยครับถ้าพร้อมแล้ว let's go ผมทดสอบระบบนี้บนกราฟของทองคำ Time Frame สิบห้า นาที Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มี เอฟ ซี เอ License จาก ยู เค นะครับใบอนุญาต Forex Tier หนึ่ง ระดับโลก ดังนั้น ความมั่นคงของบริษัทนั้น firm ระดับโลกแน่นอนนะครับ อีกทั้งยังมีค่า spread บวก commission ที่ต่ำมากๆ พอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นี่แหละครับ และเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เป็นผู้ติดตาม Sharingtrades School แล้วเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker ผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับจะได้ส่วนลดพิเศษกว่าปกติอย่างไรก็เชิญชวนมาเปิดประสบการณ์กับโบรกเกอร์ที่มีใบอนุญาตระดับโลกนะครับ มาดูนะครับว่า Equity Curve ขึ้นแบบนี้โดยใช้ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า ประมาณ สอง เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะ ทุนหมื่นเหรียญนะครับ ผมใช้ risk per trade อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่า ย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมใช้บน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ดังนั้นคนที่ชอบเทรดสั้น เล่นสั้น เทรด scalping นะครับ ไม่อยากรอนานๆ คลิปนี้ดูให้จบนะครับ ดูให้ครบทุกตัวอย่างทุกรายละเอียด Win rate ระบบนี้สูงนะฮะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ พี แอนด์ แอล turn กำไรไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการเทรดทั้งหมด ห้าสิบ ไม้ ชนะ สามสิบเอ็ด แพ้ สิบเก้า ไม้นะครับ Profit Factor สูงถึง สองจุดสี่ห้า อีกหนึ่งเรื่องครับที่มีความน่าสนใจก็คือในเรื่องของความเสี่ยง ผมเน้นย้ำเสมอนะครับว่ากำไรยังไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก ให้ดูในเรื่องของความเสี่ยงก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคุมความเสี่ยงได้ดีกำไรมันก็คือสิ่งพลอยได้นั่นเองนะครับ Maximum Drawdown นะครับ ตลอดเวลาที่ทดสอบกันมา ห้าสิบ ไม้ ต่ำเพียง จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่สามารถ turn กำไรสูงถึง สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจทีเดียวนะครับ ความเสี่ยงต่ำแต่กำไรสูงนะครับ ส่วนวิธีการเซตหน้าจอนะครับ Bollinger Band เซตเท่าไหร่ อี เอ็ม เอ เซตค่าเท่าไหร่นะครับ และวิธีการเทรดทำได้อย่างไร ติดตามชมกันต่อได้เลยนะครับ คลิปนี้ดูให้จบ อัปเดตล่าสุดปิดเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เอ ไอ Forex Hunter ทำกำไรสูง เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Maximum Drawdown ต่ำเพียง สิบเก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นับเป็น หนึ่ง ปี สิบเอ็ด เดือนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างต่อเนื่องให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ เริ่มให้ เอ ไอ ดูแลพอร์ตของท่านได้แล้ววันนี้ สนใจทัก ไลน์ at Sharingtrades School ได้เลย มาถึงช่วงสำคัญนะครับ คือการเซตค่า indicator นะครับ indicator หลักของเราวันนี้มีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับ นั่นคือตัว Bollinger Bands ส่วนอีกตัวนึงคือ อี เอ็ม เอ เป็นตัว Filter Trend นะฮะ Bollinger Band นะครับเพื่อนๆใช้ขึ้นมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้แพลตฟอร์มไหนก็ตามนะ ผมใช้บน Trading View นะครับ Tickmill ก็ใช้ Trading View ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ บี บี ผมใช้ period คือ ยี่สิบ นะฮะ ที่เหลือก็ Standard Deviation คือ สอง นะครับ ก็เซตค่าหลักๆประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เป็น Bollinger Bands ขึ้นมานะครับ band นี้จะเป็นสีเขียวนะครับ ที่ผมทำตัว back test ทิ้งไว้ให้นะครับ อี เอ็ม เอ นะครับ เอาไว้กรองเทรนเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ใช้ period เป็น สองร้อย นะครับ ตรงนี้ optimization มาแล้วว่ามันสามารถกรองเทรนเหมาะกับระบบนี้ได้ดีนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย นั้นจะเหมาะกับระบบอื่นๆ หรือทองคำ time frame อื่นนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็แยกแยะกันให้ดีนะฮะ ตรงนี้ผมใช้ Optimize นะครับ เหมือนว่าตัดเสื้อมาสำหรับพอดีตัวสำหรับระบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าตัวอย่างการเทรดสั้นนะครับ การใช้ Bollinger Band แบบ Second Break นั้นทำได้อย่างไรนะครับ ติดตามชมตัวอย่างในขาขึ้นได้เลยครับ อีกหนึ่งช่วงสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะ play ยาวๆเลยนะว่ามันมีสี่ step นะครับ มันเทรดอย่างไรบ้างนะครับ ผมไล่เรียงก่อนนะครับ step ที่ หนึ่ง ก็คือใช้ อี เอ็ม เอ สองร้อย Filter ส่วน step ที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ first break ก็คือต้องรอให้ราคาแท่งเทียนไป break band บนนะครับเบรกครั้งที่หนึ่งนะครับเบรกการเบรกคือต้องปิดนะครับเหนือตัว upper band นะครับ อันนี้ถือเป็น first break แล้วไม่พอนะครับ แท่งถัดไปจะต้องเป็น second break คือต้องปิดต่อกันด้วยนะครับ เป็นแท่งเขียวต่อเนื่องกันนะครับ หนึ่ง และ สอง ต้องเบรกออกไปนอก band บนนะครับ และ step สุดท้ายคือทำการเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับ ง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ผมอาจจะพูดไวนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ step ที่ หนึ่ง ก็คือ อี เอ็ม เอ สองร้อย filter นะครับ ตรงนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับ ราคาปิดอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย เทรดหน้า buy ได้เปรียบนะครับ step ที่ หนึ่ง ผ่านนะครับ ถัดมา step ที่สองนะครับ ผมจะรอให้มีการเบรกตัว upper band บนนะครับ การเบรกจะต้องดูในเรื่องของราคาปิดเป็นหลัก อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เห็นไหมราคาปิดนะครับ ปิดได้สูงกว่าตัว Bollinger Band บน ปิดออกไปนอก band นะครับ แบบนี้คือ step ที่สอง step ที่สามนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ จะต้องมีการเบรกแบบต่อเนื่องกันนะครับ ห้ามเป็นแท่งแดง และต่อให้เป็นแท่งเขียวแบบนี้ ก็จำเป็นต้องเบรกออกไปนอก upper band นะครับ ซึ่งตรงนี้ทำได้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น first break second break ทำไมถึงต้องเป็น second break นะครับ ต้องเป็นแท่งเขียว เพราะบางครั้งนะครับ มันเบรกหลอก มันเบรกแท่งหนึ่งเสร็จ แท่งสองมันแดงลงมาเลยนะครับ สวนลงมานะตรงนี้ก็จะ filter trend ได้ดีนะครับ พอมี step ที่ สอง และ สาม นะครับ คือ first break second break แล้วเพื่อนๆทำการเข้าออเดอร์ได้เลยที่ราคาปิดตรงนี้นะครับ แล้ว เอส แอล ฟังดีๆนะครับ วางไว้ที่ low ของแท่งที่ หนึ่ง อาร์ อาร์ ตั้งไว้คือ หนึ่งจุดห้า เท่า ตรงนี้ไม่ยากนะครับ เทรดสั้นๆ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ รู้เรื่อง ตรงนี้ปิดสำเร็จไปแล้ว ตึง เห็นไหมครับเพื่อนๆ จบนะครับ จบไปหนึ่ง play ถ้าเพื่อนๆจะทำการ re-entry นะครับ อ่า ก็ต้องรอให้มันมีการ first break และ second break ถัดไป เห็นไหมครับ ตรงนี้บาร์แท่งที่เราปิดไม้หนึ่งเนาะ ถัดไปนะครับ first break second break นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าออเดอร์ได้ หนึ่ง ครั้งตรงนี้ เอส แอล นะครับ วางไว้ที่ low อาร์ อาร์ ตั้งไว้ หนึ่งจุดห้า เท่าครับ อันนี้ผม play ยาวๆให้ดูเลยนะ มันจะมีไม้แพ้ให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ปิด ที พี ไปได้อีก หนึ่ง ไม้ สิ่งที่ผมเห็นคืออะไรครับ มี first break นะครับ ตรงนี้ second break ตรงนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ first break second break เข้าออเดอร์ครับ ง่ายไหม เล่นแค่นี้เองนะครับ ซัดกำไรไป สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายใน สอง เดือนนิดๆเองนะฮะ ที พี ไปเรียบร้อยอีก หนึ่ง ไม้ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะเข้านะครับ play ถัดไปนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอนะครับ ไปต่อนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เห็นป่ะ ตรงนี้มีเบรกเพื่อนๆดูตรงนี้ดีนะครับ ตรงนี้สำคัญ ตรงนี้จะสังเกตว่าราคาแท่งเทียนนะครับ ขึ้นไปเบรกก็จริงนะครับ แต่แท่งถัดไปเป็นไงครับ ปิดต่ำกว่า เห็นป่ะ first break มีแต่ double break ไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฝืนเข้าไปจะเป็นไง เอส แอล แน่นอน stop loss แน่นอน เห็นป่ะ เนี่ยผมถึงเน้นย้ำว่าทำไมให้เข้าจังหวะที่สองนะครับ หรือต้องมี second break ดูตรงนี้อีกนิดนึงเนี่ย ตรงนี้ก็กรองได้อีกนะครับ first break second break มีไหม ไม่มี เห็นป่ะ เราก็ไม่ได้เทรด เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ save ไปอีกหนึ่งไม้ แต่ถัดมานะครับ ตรงนี้ไม่รอดนะครับ first break second break ใช่ป่ะ เราก็ต้องทำการเข้าออเดอร์ดูนะครับ เข้าออเดอร์ไป เอส แอล วางไว้ที่ low นะ ก็ stop loss ไปนะครับ ไม้นี้ก็เสีย เห็นไหม แต่เราก็ save ไปเลยครับ สอง เทรด ไม่งั้นนะครับ คนทั่วไปเล่นยังไงนะครับ เบรกปุ๊บเข้าเลย เห็นไหมครับ เบรกปุ๊บเข้าเลย ก็จะโดนไปนะครับ บางคนเล่นข้างล่างด้วย ไม่มี filter trend ก็ไหมครับ ไอ้แท่งเทียนลงมาปิดต่ำกว่าก็อะไรครับ เปิด sell เลย สวนอีก เห็นปะ ตรงช่วง sideway นะครับ คนที่ไม่ได้ดูคลิปนี้เจ๊งแน่นอน ผมมั่นใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูคลิปนี้แล้วนะครับ เราเทรดแบบมีหลักการแล้วนะครับ ไม่มั่วนะ อ่ะ ตรงนี้มาเป็นขาลงแล้ว เห็นปะ เพื่อนๆ ดูนะ filter trend นะครับ ราคาปิดนั้นปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เส้น สองร้อย แล้วนะครับ ก็จะมี first break second break นะครับ แต่ต้องเป็นอะไรครับ ปิดต่ำกว่า band ล่างละ first break second break เข้าที่ราคาปิด แต่นะครับ ตรงนี้เป็น trick นะครับ ถ้าเกิดว่า เอส แอล เราวางไว้แท่งแรกเป็นไงครับ first break เป็นไง ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นอะไร ใครที่ติดตามจะทราบนะครับ เป็น strong move นะครับ ก็คือแท่งที่มันเป็นแบบใหญ่กว่าปกติอ่ะ เห็นไหมเนี่ยดูไซส์มันนะครับ ใหญ่กว่าปกติ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราตั้ง เอส แอล ไว้ที่ high ตรงนี้นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เราจะไกลมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนจะโดนนะครับ เราก็ต้องลดระยะได้นะครับ โดยมาตั้งไว้ที่ half bar หรือว่า ครึ่งแท่งนั่นเองนะครับว่าง่าย หลังจากนั้นก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ คุมความเสี่ยงให้ดีนะครับ อาร์ อาร์ เราใช้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า แบบนี้ครับ เปิด sell ต่อ ระหว่างทางนะครับ ถ้ามันมีสัญญาณเราก็จะไม่เข้าซ้ำนะฮะ แล้วก็ปิด ที พี ไป อันนี้เป็นตัวอย่างขาลงนะครับเพื่อนๆ เล่นตรงกันข้ามกับขาขึ้นเลยครับ ไม่ต้องทำหน้าตึงเครียดนะครับ <laughs> มันง่ายๆนะครับ สลับไปสลับมานั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจขาขึ้น เพื่อนๆก็จะเข้าใจขาลงต่อนั่นเองอ่ะ ตรงนี้ปิดจบเพื่อนๆ ไปต่อนะครับ อาจจะเห็นว่าตรงนี้มันก็เบรกข้างบนนะครับ แต่เป็นไง เราเล่นได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเทรนด์ใหญ่เป็นขาลงเห็นปะมันก็ไม่ได้ขึ้นเห็นปะเนี่ยทุกอย่างที่ผมเซตไว้ให้เนี่ยนะครับ มันสุดยอดแล้วนะครับ ผมว่าเพื่อนๆแค่นำไปใช้นั่นเองนะ ดูนะครับ first break second break นะครับ เราก็ทำการตั้งเนี่ยตั้งไว้ สองจุดห้า เท่านะครับ โดนไม่โดนนะครับ โดนเรียบร้อยนะครับ ที่แท่งเทียนนี้นะ ถัดไปนะครับดูนะครับ ตรงนี้เป็น first break second break อีกนะครับ ก็เข้าอีกนะครับ อาร์ อาร์ ตั้งไว้ หนึ่งจุดห้า เท่า ก็ ที พี ไปอีกหนึ่งไม้ ผมว่าเพื่อนๆนำไปใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นคลิปที่ง่ายมากๆนะครับสำหรับคนที่ตามหาเทคนิคการเทรด Bollinger Bands นะครับ ผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง ใช้ EMA สองร้อย Filter Trend สอง นะครับ ถ้าในกรณีขาขึ้นเพื่อนๆต้องรอ first break ก็คือแท่งที่มันมีการปิดออกไปนอกตัว upper band ก่อนนะครับ first break ยังไม่พอนะครับ ต้องรอแท่งถัดไปต้องเป็น second break ต้องมีการเบรกต่อเนื่องกันนะครับ เพื่อยืนยัน confirm ว่าเป็นขาขึ้นชัดเจน แล้วเราก็ทำการเข้าออเดอร์ตั้ง เอส แอล ไว้ที่ low ของแท่งที่หนึ่งนะครับ อาร์ อาร์ ตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า เพียงเท่านี้เองนะครับเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจและเก็บระบบนี้ไปไว้ในพอร์ตของเพื่อนๆนะครับ ผมรับรองว่าเพื่อนๆจะเทรดสั้นได้ดีได้แม่นยำและได้กำไรเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมไปทดสอบด้วยตัวของท่านเองนะครับ อย่าเชื่อผมท่านจะได้เก่งมี skill นะครับ จะได้เข้าใจว่าภาวะตลาดที่มัน safe trade นะครับ ตรงนี้มันมีเยอะไหมนะครับที่ผมให้ trick ไปนะครับ หรือว่าช่วงที่มันมีกำไรนะครับ แบบนี้มันเล่นอย่างไรนะครับ ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆจะเรียนรู้ได้นะเพียงใช้ skill เดียวเท่านั้นคือเพื่อนๆต้องลงมือทำการทดสอบนั่นเองนะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับนำระบบนี้ไปทดสอบกับ time frame อื่นหรือสินค้าอื่นนะครับและได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากให้ผมนำระบบไหนมาทดสอบนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ลงมาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนสำหรับคลิปวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ